สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับดอลลาร์พารวย หรือว่าอ.โย อีกช่องหนึ่งก็เป็นอ.โย Channel พี่น้องก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับผมแอดก็ลงไปเนบ่ได้ลงเนเพราะว่าช่วงนี้มีปัญหากับทาง YouTube พี่น้องเอ้ย ลงไปก็บ่มีความหมายหยังแอดก็ได้ลงให้อยู่ แอดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ที่กดติดตามกด นี่กดไลค์กดแชร์ให้แอดก็คิดฮอดเช่นกันครับผมแอดก็เลยเดี๋ยวเอามาลงให้แน่ลงแน่บ่ลงแน่ครับผมเพราะว่า ทาง YouTube เพิ่นยัง ปิดกั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องมีปัญหาอยู่แอดก็เลยลงไปกะคนก็เบิ่งหน่อยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นปิดกั้นอยู่ เพิ่นยัง มีปัญหากันอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจะเป็นช่อง ถุงทอง พารวยหรือว่าถุงทอง Channel เพิ่นก็ปิดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาลงแล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องติดตามของอาจารย์เจี๊ยบหรือว่า ทางช่องอาจารย์เจี๊ยบก็ติดตามช่อง ดอลลาร์พารวยหรือว่าอ.โย Channel ไปได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแอดจะมารวมให้ในช่องเดียว เอามาลงในสองช่องนี้ช่องดอลลาร์พารวยหรือว่าช่องอ.โย Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ติดตามอาจารย์เจี๊ยบเจ้าของช่องถุงทองพารวยหรือว่าถุงทอง Channel ก็ดี เอาครับผมกะ มีปัญหาหลายครับผม YouTube ซุมื้อนี้เพิ่นกะ ถ้าเฮาก็ ทำตามกฎตลอดที่ช่องใหญ่ๆเพิ่นก็ลงให้เช่นกันเพิ่นก็ลงคือกันแต่ว่ามีปัญหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีปัญหาแต่ช่องน้อยๆหรือว่า กดดันในช่องน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาอันนี้คลิปนี้แอดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางของรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 กัน ก็เริ่มจากชุดเต็มของอาจารย์โยหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายอาจารย์โย แล้วก็เลขลับๆที่แอดลงให้ในกลุ่ม ชุดนี้ลงให้ในกลุ่มเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเลยที่แอด ได้มานี่เด็ดๆทั้งนั้นครับผมงวดที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยร้อยล้านก็ดีครับผมการ เข้าเต็มๆเลยพ่อแม่พี่น้องอย่างเช่นของหนุ่มน้อยร้อยล้าน เดี๋ยวแอดจะมาให้เบิ่งครับผมตัวอย่างเข้าเต็มๆเลย เอาแอดจะเอามาให้เบิ่ง ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเอามาเบิ่งคำเตือนก่อนพ่อแม่พี่น้องคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดพ่อแม่พี่น้องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผม เฮ็ดลงหยังกับผิดพ่อแม่พี่น้องใน YouTube แอดก็เลยให้แต่ในกลุ่มดีกว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็ ทักเบอร์ ID LINE มาได้ครับผมเดี๋ยวแอดจะขึ้นเบอร์ที่หน้าจอให้ ลงโชว์แน่เพิ่นก็ยังสั้นยังซี่ผิดกฎโอ้กฎหลายยังสั้นยังซี่สารพัดกฎของ YouTube พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าแต่เฮาโน่นนั่งที่สารพัด แอดก็เลยเมื่อยใจพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีกำลังแรงใจลงให้แอด แต่ว่าคิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม คิดฮอดก็เลยถิ่มพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ ถ้าตามจริงเนี่ยบ่อยากลงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีกำลังแรงใจจะลงให้ เอาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งของที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาน่ะ ของเก่าเข้าเต็มๆ หลายหลายชุดเลยที่แอดลงให้ในกลุ่มพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากติดตาม ว่าจะเป็นอาจารย์โย อาจารย์เจี๊ยบกะทักไลน์เข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แอดกะบ่ค่อยได้ลงให้ในช่องครับผม ลงให้ในกลุ่มดีกว่า จะบ่มีปัญหาพ่อแม่พี่น้อง ลงให้ในกลุ่มจะบ่มีปัญหา ปัญหาหลาย ลงให้ทางช่องก็ได้ รายได้ก็ยังบ่มี ปิดกั้นรายได้เฮาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ครับผม อย่างเช่นของปู่ธุดงค์ตาทิพย์นี่ 984 ตัดออกก็ได้ 8448 ก็ออกเข้าล่างเต็มๆ นี่ แอดลงให้ในกลุ่ม หรือว่าในช่องงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็บ่แน่ใจ แต่ว่าแอดลงให้ในกลุ่มนี่ มี FC ในกลุ่มเพิ่นได้โชคได้ลาภกันนี่ บ่ว่าจะเป็นชุดนี้ ชุดของเลขเด็ดเงินล้าน งวดที่แล้วเม็ดเดียว 629 ก็เข้าที่ 629 เต็มๆ เลย ในกลุ่มเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกัน ว่าจะเป็นวงในไทยด่วนสุดๆ 1 กุมภาพันธ์ วิ่ง 8 เม็ดเดียว ก็มาเพิ่นจับคู่ให้เม็ดเดียวคือเช่นกันก็คือ 984 ก็เข้า 8448 พ่อแม่พี่น้อง เม็ดเดียวปานนี้ จักสิเอาจั่งใดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย อย่างสั้นของปราบเจ้ามือรัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ วิ่ง 4 มาแน่ 47 48 ก็เข้าที่ 48 พ่อแม่พี่น้อง ในกลุ่มนี่ได้โชคได้ลาภกันเยอะครับผม ว่าจะเป็นของเลขแม่จันทาเม็ดเดียว 629 เพิ่นให้ 629 แล้วก็ตัดออก 29 เข้าเต็มๆ ถูกกันเยอะหลายแสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาชุดของชุดเน้นพิเศษ 100% 629 ก็มาที่ 629 เต็มๆ เม็ดเดียว เลขเม็ดเดียวทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หนุ่มน้อยร้อยล้าน 942 ตัดออกกับ 2942 29 แล้วก็ 94 ก็เข้าที่ 2992 เต็มๆ เช่นกันครับผม สำหรับหนุ่มน้อยร้อยล้านก็ แล้วก็มาล็อกร้อยล้าน รัฐบาลไทยเม็ดเดียว กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 484 484 แล้วก็ 84 44 40 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มา 84 48 แล้วก็มาอีกชุดหนึ่ง รัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ 2569 ปู่ธุดงค์ตาทิพย์เม็ดเดียว 984 ก็เข้าที่ 84 พ่อแม่พี่น้อง จะเสียวตรงๆ ส่ำใดอีก เอาครับผม นี่แหละที่ลงให้ในกลุ่ม เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะครับผมในกลุ่ม เลขเด็ดๆ ทั้งนั้นครับผม เอามาเบิ่งของอาจารย์โย พ่อแม่พี่น้อง ของอาจารย์โยบัด รัฐบาลไทยของอาจารย์โย มาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อน สรุป ด่วนสรุป รัฐบาลไทย 16 กุมภาพันธ์ 2569 อ.โย วิ่งรูด 6 กับ 7 ฟันเม็ดเดียว 6 62 63 64 72 73 74 062 063 064 662 เลขเด่นล่างเพิ่นนี่มี 0 แล้วก็มี 2 มี 6 เด้อครับผม เด่นล่างมี 0 มี 2 มี 6 เอา อันนี้เป็นของอาจารย์โย แล้วก็มาเบิ่งชุดสายด่วนก่อนเที่ยง พ่อแม่พี่น้อง แอดมื้ออื่นกับไหว้แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนแอดอัดคลิปอยู่นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหยังเสียงหยังคอกแคกคอกแคก แอดก็เลยหยุดฟัง พ่อแม่พี่น้อง เสียงคอกแคกคอกแคก ว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อไหว้ หรือว่าเจ้าที่เพิ่นมาขอส่วนบุญส่วนกุศล เอา มื้ออื่นเดี๋ยวจะไหว้ให้เด้อ ให้กิน รอถ้ากินเลย เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ มื้ออื่นเดี๋ยวแอด หรือว่าอาจารย์โยนี่ จะไหว้ให้กินมื้ออื่น เป็ดหู บ่ว่าจะเป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นเป็ดกะ ของคาวของหวาน มื้ออื่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ขอโชคกับลาภ ขอโชคขอลาภกับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น มื้อแลงนี่ก็ขอให้มาเข้าฝันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แอดอัดทุกตอนนี้ อัดคลิปอยู่ประมาณเที่ยงคืนพ่อแม่พี่น้อง สองเสียง สองเทื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง เสียงกอกแกกกอกแกก เพราะบ่มีหยัง เบิ่งแล้วบ่มีเสียงหยัง บ่มีหยัง แอดก็งงคือกัน เว้ามาแล้วขนหัวลุกพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเจ้าที่เพิ่นอยากกินบ่วะ คันอยากกินกะบอกเลขเด้อมื้อแลงนี่ จักสามตัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ แม่เจ้าแม่ธรณีก็ดี คันว่าอยากได้หยังกะมาเข้าฝันโลด เดี๋ยวลูกสร้างลูกมานี่ จะเอามาถวายมื้ออื่นน่ะ ขอให้มาบอก อยากกินอยากจากหยังก็ได้ ลูกช้างลูกม้าจะได้จัดมาให้ ของหวานของคาวก็ได้ มื้ออื่นก็ เอา มื้ออื่นเป็นวันไหว้พ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นนี่เป็นวันไหว้เด้อครับผม เอา นี่เป็นสายด่วนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัดในคืนของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 แต่ว่าสิไปปล่อยมื้ออื่น วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 แอดก็อัดไว้เพื่อไว้มื้ออื่น เพราะว่าแอดจะได้ไหว้แล้ว พ่อแม่พี่น้องจะไปไหว้ ไหว้อยู่บ้านนี่ แล้วก็ไปไหว้ในกรุงเทพฯกับยายอีกครับผม ไหว้สองที่ ก็เลยแอดย้านบ่มีเวลา แอดก็เลยอัดคลิปให้ช่วงดึกๆ เด้อ มื้อนี้จะเที่ยงคืนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถอยเสียงกอกแกกกอกแกกอยู่ เอ๊ะ แอดก็งง หยุดไปสุดที่แอดเงียบไปนั่นแหละ แอดเบิ่ง เอ้า คือบ่มีเสียงหยัง เสียงกอกแกกกอกแกก เสียงบีบขวดน้ำ หรือว่าเพิ่นอยากน้ำบ่ เอา กลับมาเข้าฝันเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เว้ามาแล้วก็ขนหัวลุก หรือว่าจะออกตัวใดน้อ เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าออกตัวอาจารย์โยตัดให้นี่บ่ ออกในตัวนี้บ่ ก็เข้าฝันแน่เด้อ ถ้าจะออกตัวนี้ก็ได้ แอดจะได้ไปซื้อนำ แอดก็อยากถูกเช่นกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รางวัลที่ 1 แอดก็อยากได้ จะได้สบายแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถูกจัก 12 ล้าน 30 ล้านกับเขาแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่ข่าว แอดก็อยากได้เช่นกัน เอามาเบิ่งของอาจารย์โยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แอดก็บ่ได้อ่านดอก เบิ่งเอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของอาจารย์โย ว่าจะเป็นชุดเต็ม อย่างเช่นสรุปสายด่วนรัฐบาลไทย เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 อ.โย วิ่งรูด 6 กับ 7 เม็ด ฟันเม็ดเดียวคือ 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 อันนี้ชุดเต็มเพิ่นเด้อครับผม แล้วก็สามตัวมันจับให้ 062 063 064 662 ตามจริงนี่อาจารย์โยเพิ่นได้หลักร้อยนี่ อาจารย์จับให้ 5 กับ 0 0 กับ 5 เด้อ หลักร้อยเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 9 9 กับ สงสัย 9 แต่ว่ามาเพิ่นจับคู่เดียวให้คือ 942 ก็เข้า 429 92 ของอาจารย์โย เต็มๆ เลย เอฟซี แฟนคลับทางช่องนี่ได้โชคได้ลาภกันเยอะเลยพ่อแม่พี่น้อง เอามาเบิ่งของสายด่วนก่อนเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง สายด่วนก่อนเที่ยง แล้วก็สายด่วนมาอีกชุดหนึ่ง เพิ่นจับให้อีกชุดหนึ่ง อาจารย์โยจับให้อีกชุดหนึ่ง สายด่วนก่อนเที่ยง รัฐบาลไทย 16 กุมภาพันธ์ 2569 อ.โย เม็ดเดียวคือ 6 บนล่าง ชุด 6 ตัว 608 เพิ่นจับ 6 ตัวให้เลยพ่อแม่พี่น้อง สำหรับอาจารย์โย 662 608 662 สองตัวเพิ่นจับให้ 60 63 62 64 062 562 662 เม็ดเดียวล่างแขนๆ คือ 1661 แล้วก็สายด่วนรัฐบาลไทย 16 กุมภาพันธ์ 2569 อ.โย วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 เพิ่นจับคู่ให้ 062 562 072 572 62 72 พ่อพี่น้องเอ้ย 62 72 เอา ชอบกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อพ่อพี่น้อง ทุกสูตรทุกแนวทาง ทุกตัวเลขตัวเบอร์นี่มีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดได้ทั้งนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ตามสูตรตามคำนวณนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ตามเพิ่น แอดก็ทำตามสูตรตามตำรา ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็เลื่อนผ่าน ทุกสูตรทุกแนวทางนี่มีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดได้ทั้งนั้นพ่อพี่น้อง เอา พ่อพี่น้องเอ้ย อัดคลิปไปกะขนหัวลุกไปนำพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแอดกะบ่เคยได้ยินสองเสียงสองเทื่อแล้วพ่อพี่น้อง เสียง เอา คือว่าเจ้าที่เพิ่นอยากกินหยังกะมาบอกมากล่าวเด้อ เดี๋ยวแอดจะเอามาถวาย ว่ามื้ออื่นเป็นมื้อไหว้แล้ว มื้อนี้เป็นซื้อของมาไว้แล้ว มื้ออื่นก็เป็นมื้อไหว้ ถ้าเพิ่นอยากหยังกะมาบอกมากล่าวกัน แอดจะเอามาถวาย ของหวานของคาวก็ได้ เอา พ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา พิจารณาเบิ่ง แคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปพิจารณาเบิ่ง ชอบจั่งจัด ขัดก็เลื่อนผ่าน ทุกสูตรทุกแนวทาง ทุกตัวเลขตัวเบอร์นี่มีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดได้ทั้งนั้นพ่อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขออนุญาตออกก่อน มันยาวแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่เอฟซีทางบ้าน หรือว่าแนวทางเด็ดๆ ดีๆ แต่เอามานำเสนอส่งพ่อแม่พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอา สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ ทุกทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกทุกท่าน รวมทั้งแอดนำ แอดก็อยากถูกเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอจัก 12 ล้าน หรือว่า 60 30 ล้านเด้อ มื้ออื่นน่ะ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ขอให้เอฟซีแฟนคลับทางช่องนี่มีโชคมีลาภนำอาจารย์โยแน่ หรือว่าอาจารย์เจี๊ยบก็ได้ ก็ขอให้เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ กัน ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ดอลลาร์พารวยต้องขอตัวอำลาไปก่อน ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ